สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FUN GAME นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Royal casino อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเกมไพ่แคงนะครับไพ่แคงนะครับผมจะรีวิวอย่างนี้เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเกมนี้นะครับขอบอกก่อนเลยนะครับว่า100ชิปนะครับสามารถแลกเป็นเงินได้100บาทนะครับ1ล้านชิปนะครับไม่ใช่100 1ล้านชิปได้100บาทนะครับแลกจริงได้จริงนะครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมมีคลิปที่ผมแลกให้ดูอยู่นะครับสามารถเลื่อนดูได้นะครับในช่องเลยนะครับ เกมนี้โหลดฟรีนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปกดดาวน์โหลดเลยนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ได้เงินจริงๆเด้อแต่ต้องเป็น VIP 3 เท่านั้นนะครับถึง จะสามารถส่งชิปขายได้นะครับ เติมครั้งแรกนะครับประมาณ50 บาทนะครับหรือว่าเลือกที่จะไม่เติมครั้งต่อไปก็ได้นะครับหรือว่าจะเติมรัดเตยก็ได้นะครับแต่มันก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็สามารถเติมได้นะครับใครที่อยากเติมก็เติมได้ถ้าใครที่เติม VIP 1 แล้วสามารถเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะอัพ VIP ให้เองนะครับแต่มันก็จะนานหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะมาเล่นไพ่แข็งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับเกมไพ่แข็งตัวนี้ กดเข้ามานะครับอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีห้องให้เลือกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ ผมเลือก ค่าลง1,000 1,000นะครับ ดึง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 อ่ะลงไม่ได้สงสัยชิปเยอะตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวเริ่มทันทีเลยแล้วกันอ่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆกำลังเล่นอยู่นะเดี๋ยวต้องรอกันนะครับ แคงนะครับไพ่แคงก็มีไพ่ในมือไม่รู้ว่ากี่ใบนะครับประมาณ 5-6 ใบนี่แหละครับก็คือเราต้องเก็บแต้ม น้อยที่สุดไว้ในมือนะครับแล้วก็ทิ้งใบ ที่เยอะนะครับออกไปนะครับแต่ถ้าเรามีคู่นะครับอย่างเช่น2 2อย่างเงี้ยเราก็สามารถทิ้งคู่นะครับเวลาเราทิ้ง2มาแล้วก็ทิ้ง2ตามได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับที่เพื่อนทิ้งมาเราก็สามารถจั่วไพ่นะครับจั่วไพ่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอเพื่อนๆ เขากำลังเล่นอยู่นะครับ นานจัง เหลือ10ใบไพ่จั่วเหลือ10ใบ มีคนแข่งเรียบร้อยนะครับ คนนี้ชนะนะครับ โอเคเดี๋ยวเตรียมพร้อมเลยนะครับ ดูไพ่ในมือก่อนนะครับว่าจะมีกี่แต้มนะครับ ของผมมีทั้งหมด28แต้มเดี๋ยวผมเลือกที่จะแข่งเลยเราลอง อ๋อโอ้โหเสีย300,000เลยนะเนี่ย เอาใหม่ ผมเลือกที่จะแข่งนะครับมันเยอะไปมันก็เลยแพ้นะครับโอ้อันนี้ยิ่งเยอะนะครับ อันนี้ยิ่งเยอะ โอ้ มีเพื่อนชนะ ผมว่าผมย้ายห้องดีกว่า อันนี้มันเล่นยากนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ใครที่อยากเล่นก็สามารถเล่นได้นะครับ ตัวนี้ไพ่แข็งนี้นะครับ มันเล่นง่าย เล่นง่ายนะครับ แต่มันเสียเหลี่ยมมันไม่ให้ผมเล่นห้องที่ไอ้ต่ำๆนะครับ อันนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ผมกดห้องต่ำๆมันไม่ให้ผมเล่น โอเค ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ สำหรับเกมไพ่แข็งนะครับ จริงมันก็เล่นง่ายๆนะครับ ถ้าใครที่ไม่รู้ก็เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาบอกเองนะครับ แล้วก็กดลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เล่นได้สบายๆครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ยากนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ โหลดฟรีนะครับ ท่านผู้ชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ